สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องกิ่งชอบธรรม เยเรมีย์บทที่ 23 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราขอพระเจ้าพูดกับเราผ่านพระเจ้าพระเจ้าเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับเราอยู่ในวันที่2ธันวานะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะดูพระคัมภีร์ที่พูดถึง พระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็เราเห็นจากพระคัมภีร์ในเยเรมีย์บทที่ 23 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 นะครับ ผมอยากให้ฟังนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า หัวข้อเรื่องกิ่งชอบธรรมของดาวิด พระยาเวห์ตรัสว่านี่แน่ วันเวลาจะมาถึง เมื่อเราจะให้กิ่งชอบธรรมงอกออกมาสำหรับดาวิด ผู้ที่ทรงเป็นกษัตริย์และทรงครอบครองอย่างสุขุมรอบคอบ และจะทรงนำความยุติธรรมและความชอบธรรมมาสู่แผ่นดินนั้น ในสมัยของท่านยูดาห์จะได้รับความรอด และอิสราเอลจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัย นี่เป็นนามซึ่งเราจะเรียกท่านคือพระยาเวห์ทรงเป็นความชอบธรรมของเรานะครับ เราเห็นตรงนี้บอกนะครับว่าแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าความรอด ความรอดหรือการช่วยกู้นะครับ แล้วก็อีกตรงหนึ่งบอกนะครับว่าอยู่ในเยเรมีย์บทที่3 13ด้วยนะครับก็พูดถึง การช่วยกู้ของพระเจ้าที่มาถึงคนอิสราเอลใช่ไหมครับ เราอย่าลืมนะครับว่าเวลานี้เป็น ประมาณ600ปีก่อนพระเยซูคริสต์เสด็จ มาประสูตินะครับ แล้วก็นี่เป็นข้อความที่คนเขียนเองก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่ากิ่งอันชอบธรรม สำหรับดาวิดนะครับซึ่งเวลานั้น ดาวิด ไม่อยู่แล้วนะครับสมัยเยเรมีย์นี่อาณาจักร อิสราเอลแยกเป็นสองฝ่ายแล้วก็ถูกกวาดต้อนนะครับผ่านมาหลายช่วงเวลาแล้ว แต่ว่าเยเรมีย์กำลังบอกว่างี้ครับพระเจ้าบอกว่าเวลา จะมาถึงก็คือกิ่งชอบธรรมออกมาสำหรับดาวิดนะครับคำว่ากิ่งชอบธรรมเนี่ยครับเราดูในฉบับแปลเข้าใจง่ายเขาใช้คำนี้นะครับว่า กิ่งก้านที่ชอบธรรมนะครับเราจะยกชูกิ่งก้านที่ชอบธรรมสำหรับดาวิดนะครับแล้วก็อีกหลายหลายฉบับแปลเหมือนกันเลยนะครับก็คือกิ่งของดาวิดนะครับ กิ่งอันชอบธรรมนะครับ เป็นเรื่องที่เขากำลังพยากรณ์ให้เห็นถึงในอนาคตของคนเขียนนะครับว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอีก เราเห็นว่าพระเจ้าสัญญากับดาวิดนะครับว่าอาณาจักรของเขาจะไม่หมดไปนั่นคือเล็งเห็นถึงพระเยซูคริสต์ครับแล้วก็เมื่อเรามองเห็นถึงเป็นพระเยซูคริสต์สามารถให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้เลยครับว่าวันเวลานั้นจะมาถึงก็คือ พระเยซูคริสต์จะอยู่ในตระกูลของดาวิดพระองค์เป็นกษัตริย์และทรงครอบครองอย่างสุขุมรอบคอบพระองค์จะนำความยุติธรรมและความชอบธรรมมาสู่แผ่นดินนั้น ในสมัยของพระเยซูคริสต์นะครับและหลังจากการปกครองซึ่งเมื่อพวกเราได้ ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์นะครับ ทุกคนจะได้รับความรอดครับอิสราเอลจะอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยนะครับ และพระยาเวห์เป็นความชอบธรรมของเรานะครับเวลานั้น จะไม่มีคนที่จะมา เรียกเป็น ฝ่ายเขาฝ่ายเราอีกนะครับเพราะทุกคนจะเป็นฝ่ายเดียวกันก็คือเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาปกครองจะมีแผ่นดินของพระองค์สืบไปตลอดนะครับ และนี่เป็นสิ่งที่เรารอคอยเมื่อเรารู้ถึงคริสต์มาสที่มาถึงคือพระเยซูคริสต์ทรงมาประสูติเพื่อเรา และเราเห็นถึงความหวังต่อไปครับในสมัยของเยเรมีก็ยังไม่รู้ครับ ในสมัยของดาวิดก็ยังไม่รู้ครับ เขามีความหวังว่าพระเจ้าจะนำ ความยุติธรรมความชอบธรรมมาสู่แผ่นดิน เหมือนสมัยนี้ของเราครับเรากำลังรอคอยวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาและพระองค์จะทรงให้ความยุติธรรม ความชอบธรรม และเราทุกคนจะได้รับความรอดเราจะอยู่อย่างปลอดภัยครับ เป็นความหวังเมื่อกิ่งอันชอบธรรมได้งอกออกมาเมื่อกิ่งอันชอบธรรมได้ ปกครองนะครับ และเรารอคอยเวลานั้นคริสต์มาสจึงเป็นเวลาที่เราเองเห็นถึงพันธสัญญาของพระเจ้าแม้เวลานี้เรายังไม่เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่เรามีความเชื่อและเรามีความหวังใจ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับนี่จะเป็นการเตรียมตัวพร้อมรับเสด็จของพระเยซูคริสต์ ในฐานะที่มาประสูติเพื่อเราแล้วก็ในฐานะที่วันหนึ่งจะเสด็จกลับมาปกครองพวกเราครับ วันนี้จึงเป็นความหวังที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับ ขอพี่น้องที่จะได้เห็นถึงสัญญาของพระเจ้าและการสำเร็จนะครับในสมัยของเยเรมีเป็นอย่างไรนะครับเขายังมองไม่เห็นในอนาคตในสมัยของเราก็เป็นอย่างนั้นครับเรายังไม่รู้ถึงเวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะครับแต่เราเชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นเราทุกคน จะอยู่อย่างปลอดภัยครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความหวังใจสำหรับสิ่งที่เราเห็นพระเยซูคริสต์ในทุกๆข้อทุกๆบทที่เราอ่านและเรารู้ว่าพระคัมภีร์ทั้งหมด เล็งเห็นถึงพระเยซูคริสต์ในการที่พระองค์เสด็จมาประสูติเพื่อเราและเราจะเห็นพระองค์เสด็จกลับมาเพื่อครอบครองพวกเราเราจะอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับความหวังความเชื่อนี้และอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่จะมีความหวัง มีความมั่นใจ ในการปกครองของพระเยซูคริสต์เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ